คู่นะครับน่าจะเป็นเที่ยวต่อไปนะครับ นิ่งแล้วครับนิ่งแล้วอ๋อ ยังไม่นิ่งเท่าไหร่ เที่ยวแรกครับเที่ยวแรกระหว่าง เพชรภูคำกับคำปลิวละอองลมครับเชียร์ผู้ใดครับเชียร์ผู้ใด ส่งข้อความมาบอกกันมั้งครับ พี่น้องเชียร์ใครครับ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว จวดจวดจวด คำปลิวละอองลมอยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับเพชรภูคำอยู่ฝั่งแดงครับ ไม่ทันครับ กองเชียร์กองเชียร์